ว้า โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะอยู่ป่าพี่น้องมื้อนี้เข้ามากับภูวงแล้วก็ไอ้ธงเพิ่นเนาะ เพิ่นมาตัดไม้อันลักหัวให้ทางภูวงหั่นแหละพี่น้องเพราะว่าตัดแต่ตอนนั้นแต่ว่ายังบ่พอหั้นนะก็บ่ฮู้ว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ อันนี้ก็มืดฝนได้พี่น้องยังบ่ทันค่ำเนาะมืดฝนเพื่อแปลงจักได้เนาะพากันไปหาซื้อน็อตพี่น้อง <laughs> เพื่อสิได้ โดยก็เลยไอ้ธงเพิ่นแปลงได้แล้วก็มาบัดนี้ก็ โอ้โหสิได้จากลำเนาะยันฝนตกห้ามก่อน <laughs> มาเป็นหมู่กันพี่น้องสามคนโดย โอ้ตอนนี้ก็เสียงผาดังแล้วพี่น้องโอ้เนาะ โดยเดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ <sighs> ฝนก็สิมาบาดเดียวเลยนะนี่ <laughs> ยุ่งหลายเนาะฝนฝนสิตกนะ โดยพี่น้อง ยุ่งหลายๆเนาะ เดี๋ยวมีจักกับอันนี้นำสบายดีได้ทง
สบายดี
สบายดีภูวง
สบายดี
โดย
สบายดีแล้วไหมกล้อง
สบายดี
สบายดีหมู <laughs> สบายดีกล้องเป็นไร
มาขอยจับบ่มาสิจับให้
อ่ะถือผ้า
จังง่าย เออ
ถือไม่ได้ทางทาง
แม่งยังอันนี้บ่
อืมเอาเข้าไปก่อน
น้ำมัน
จอยไปหาก็ได้ดอกรถเนาะ
ถือนะนะ
อืมล็อกไว้เด้อ
บ่ได้ดอก
เอออยู่ใกล้ๆมันบ่เป็นหยังดอก
ห้อยทงหลอกเลย
ถือมาได้ด้วย
เออข่อยใส่เสื้อแขนยาวของเขาว่ายุ่งแหละ
อืม
ยุงหลายเด้ฝนตกยุงหลาย
เด็กพี่น้อง ตัดทางใน <laughs> ไม่อันนี้เพิ่นตัดลบไปแล้ว อุ้ย อืมลำใหญ่แฮงไม่อันนี้ ไม่ยังก็วะไม่ไม่ยังมาลืมเลยไม่อลาง เราสิไปตัดต้นไม้ก่อนบ่
ตัดตัว นี่ครับ
อืม <laughs> ตก อืม ลำใหญ่นะอันนี้ ไม่ละคู่อ่ะพี่น้องมีแต่ลำใหญ่ๆเลย เออ มันตอนตีน
มีหยัง มีหยัง
แม่ ได้หมดอันนี้นะโอ้เจ็บเจ็บ
หมดลิ้นว่ะ ใช่เลยน้องแลเพิ่น น้องสาว
โอ้เจ็บเจ็บ โอ้ย หมดอันนั้นนะหมดยังคนเอิญหมดสลอยบ่ อ๋อเจ็บเข่ากระดูกใช่ปะ ลงได้บ่ ไม่ได้ใช้รองตีนมันอะ ต่อกับตัวหลังตีนเลยพี่น้องโอ้เจ็บเจ็บ ถายังถาอาฟ้าบ่
ถ้าเอาผ้านี่แหละ ไปหาไม้มาแทดนี่
อืม
ของไม่ง่าย
เสียงเหมือนยางมา เพื่อที่เขามาได้มันนั่น บนทางยังบ่ทันนั่นเนาะ โอ้โดนตัวน่ะก็ใหญ่ใหญ่
อ่ะสบายดีไอ้ธง
สบายดี
เลย
ผู้ชายคนเดียวจำไม่ได้ได้บัดนี้เนาะ ผู้หญิง
เอาค่ะ
กล้องอ้ายน่ะเปิดอยู่บ่คือเงียงซ้ายเงียงขวาแท้
ยุงมันจับเบื้องนี้เนาะ <laughs> จับยุงออกเลย เห็นเห็น
ยุงบ่
อืม ทีนี้มันจับหนาก็เลย ดึงออก จึงเพิ่นสิหาตัดตัวใดก่อนเพิ่นแนมอยู่ <laughs> ลำน้อยๆนะงามๆเนาะ ย่างเข้ามาใน มันเป็นทางอันทางปลายมันก่อน บ่
หาไม้แทกแล้วทีนี้ หาไม้แทก
บ่ คือบ่เอาลำแบบนี้ ลำน้อยๆนี่
เราจะได้ลำน้อยแล้วนี่
อืม โอ้หมดอันนั้นมาต่อตีนเจ็บแท้ เฮ็ดออกเลยพี่น้องเนาะ
ว่าหนึ่งก็จักว่า
แต่ว่าบ่เห็นเห็น อืมเอาไม้น้อยแทกก่อนเนาะ
เอาจักเม็ดก่อยธงสองเม็ดปลายบ่
บ่จักก่อน
บ่บ่ฮอดติสองเมตร ยาวแท้เนาะ เอายาวๆเลยบ่
เอาประมาณนี้ติบ่
อืม ไปแทกเอาก่อน เฮ้ย อิหยังมาตอด
เครื่องเฮ้ย
<laughs> มาตอดพอเทื่อหนึ่งเลยแม่งอะนะ อืมยุงนะ ตบให้เนี่ยดู ตอดเลิศ
เอาอยู่บ่
แปะเลย
คือสิโมเมนต์
อ้าวตกยุงก็ได้
โมเมนต์ตบยุงดอกเนาะแล้วแขนมาตั้งโดนแล้ววะ เจ็บดิ มีบอลยุงเนี่ยค่ะ
มีแต่หอยดำๆ
มันคือหมักแต่จับหน้าผากว่ะ
ส่วนอื่นก็เอาเนื้อปกไปเลยเด้ ใส่ถุงไปเลย
อืมเงียบออกในบัดนี้เราสิตัดเลย โอ้ย เหยียบได้นี่ได้กินนี้มันตอดเลยแม่หมดสลอยค่ะดิ
หมดตะลอย
ทั้งคันทั้งเจ็บ
หมดดำๆมาแล้ววะ
แม่แล้ว
บ่ได้ตัดเพื่อนในเช้าซั่นก็เลย
อืม
เออมาตัดที่นี่ดีกว่า
อืมว่ากำลังเห็นแดด
แดดมาแบบนี้
ที่นี่คือบดบดเนาะ ว่า
เอ้าได้อยู่บ่
แปลงสองเถื่อบ่ได้นี่ <laughs> เพื่อสิได้เนาะ
ไปตัดรองของพร้อม
อืม บ่ว่าบ่ได้ ได้อยู่ คิดว่าสิบ่ได้เนาะ
เอ้า
อ้าว
ได้ยินแต่เสียงแป้งแป้งแป้ง
เอาลงจากไม้จังตัดได้บ่
บ่ได้วะ
อืม
ได้อยู่บ่ คือว่าอยู่เฮือนก็ลองเลยนะ
อยู่เพื่อน จักมันโศกมาจากงานโพดบ่จักเนาะ เฮ้ยยุง
เราได้ยินเสียงแป้งแป้งแป้งฮะ
ยุง มีบ่
มี
สิได้อยู่บ่เลย
ขอโทษเด้อ
บ่ได้แฮคือหลายแต่ยุงอะ บ่มีเลื่อยมาดึงเอาเนาะเอาเลื่อยตัดเอา มันบ่อยากได้มันเป็นหยังโสมันย่านบ่จัก โสมันอันนั้นบ่จัก
ดูว่าแขวมันบ่เข้าบ่
เอาเลื่อยมาดึงเนาะ
มันเป็นน้ำจักผีมันบ่ได้เกี่ยวน้ำเขียวอิหยังครับ
<laughs> มันเป็นหยังจักอะนะ
จักมันเป็นหยังซะ
จักมันนั่นเร่งแล้วมันดับ
เออ
เออ
เป็นน้ำหยังเดะเนาะ
เร่งแล้วก็ดับเร่งแล้วก็ดับ
มันเกี่ยวกันอิหยังวะ โอ๊ย
หรือว่ามันมีบ่หัวเทียนจัก
มันเพตลอดมีฮะนะ
จักมันก็มีนะหัวเทียน มันมีหัวเทียนมันก็ติดบ่ได้
เห็นว่าเป็นน้ำหัวเทียนหั้นนะ
มีแต่คนบ่ฮู้
เอาลิ้นมาดู
เอาหยัง เอาลีน
เออ
ไป
เป็นอะไรอัน
เพิ่มลีนอีกบ่ อืม บ่พอลีน <laughs> จักบ่พอลีน
ทางหัวข้อลิ้น
คน
มันเร่งบ่ขึ้น
มันเป็นน้ำหยังเนาะ มันจนควันออกแล้วยังบ่ได้อยู่ โยโย่ หืม บ่ดี หมูดีจักกูจัง โอ้ ได้สองอันเลยพี่น้องสองลำแล้วเนาะ เออยุงในหลังนะตัวบักใหญ่ อืม
อ่าจ้ะ
เห็นเห็นอยู่
เป็นอะไรเนาะ
โอ้ มันตัดเอาเลยพี่น้องบัดนี้มันน้อยนะมันอันนั้น คือเขาแท้ผ้านี่วะ <laughs> ผ้ามันบ่มีอันนั้นนะ บ่จับทางเทิงนำ ว้า <laughs> ตัดไม้ทับกันเลยบัดนี้
หญ้ามันหญ้ามัน ใช่ครับพี่ใด
ตัดไม้ทับกันเลย ตัดไม้ทำนี่ก็ถือไม้ทับ กำลังตัดเขามกเข้าใจทางนั้นก็ตัดแทนตัด หงามันทับกินนี่ มันตัดงาไม้ทับเลยทีนี้ เนี่ยดิ มันถึงหน่อยเดียวเนอะ มันเบา จักใหม่อีกอย่างอันนี้เนาะ จากใครได้นี่เป็นฐานได้ บ่ฮู้ชื่อมัน อุ้ย
ยุงครบแล้วที่ยังยุงหลาย
ดูตอนนี้ เพิ่นตัดงามันลงก่อนพี่น้อง <laughs> เมาได้จับกล้อง กินข้าวเที่ยงแล้วว่าจันนะ ยัง ยังว่ะ คือกัน พากันมาก่อนอย่าพ้นตกห้ามพี่น้องมาก่อนวะ ค่ำเนาะเผื่อแปลงจักแล้ว
ไปเหยียบไม้นะจนเกือบสิซ้อ
เนาะ
ไปเหยียบไม้
อืม
เกือบเกือบใส่นะ
<laughs> อยากหัวได้กินนี่ ไม่ทับ มันบ่มีมีน้ำกินบ่เนาะ
บริซื้อมาซ้ำ
เออ
ผักเนาะค่ะเนาะมาตัดไม้
เมื่อยบ่บัดนี้
พี่น้องกิน
เอาไม้อันนั้นมานี่ไม้แทง
เอาไม้แทกมาดู
เด้ แม่นบ่ ใช้เลยไม้แทงนะ
เด้
เด้อนั่นน้อยๆหั่นนี่
อืม
แทกก่อนจังตัดอีกเพราะว่าเอาให้มันถอกันเลยพี่น้องเวลาไปตั้งแล้วมันสิงามเนาะ มันซื่อได้ลำ
เออ
จากนาทีแล้วน้องละติ
เอา มาตัดตัวนั้นต่อบัดนี้พี่น้องจะสิได้หรือบ่จักเนาะอยากมีปัญหาหน่อยนึง บ่แม่นเลื่อยนะฮะอย่าหาเฮ็ด อย่าหาทำนะ โอ้ย กินนี่พากันหัวอยู่ไม่ทับกันเนาะหัวแทหัวว่า สิตัดได้อยู่บ่เนาะ ลำลำใหญ่พี่น้องเอ้ยลำมันใหญ่ ได้บ่มันจากหมอดเนาะเวลาเล่งเลย จะเป็นอิหยัง แล้ว หมด เวลาเร่งแล้วมันหมอนเป็นหยังเนาะ ตัดบ่ได้ <laughs> มันคาบ่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนบัดนี้ฝนตกห้ามเลยยังได้แหละจักนะ <laughs> ตัดได้บ่
ตัดได้อยู่
แต่ว่ามันบ่นะปานใดเนาะ มันบ่อันเร่งบ่ไปพี่น้องเอ้ย
ไป
เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนบัดนี้สบายดีได้ทองเด้อ
ออกออกออกฝนตกเลย อ่ะสบายดี
โดย
ฝนตกฝนตก
ว่าติดโต
ฝนตกแล้ว
น้อง ไปไปออกไป
ผ้าผ้าอย่าลืมเด้อ
ใส่ผ้า เห็นบ่ อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องมื้อนี้ก็เข้าป่าเนาะฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยพวก ได้น้อยเดียวหนึ่งเนาะ โดยคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง